โฆษณาเป๊ปซี่ที่เมสซี่ไม่เอาค่าตัวดิดิเย่ ด็อกบาครับเล่าให้ฟังครับว่าในปี สองพันสิบ ผมกับเมสซี่และนักเตะบางส่วนเนี่ยไปถ่ายโฆษณาให้กับเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งเมสซี่เนี่ยได้เจอกับผู้คนในหมู่บ้านที่ห่างไกลของแอฟริกาและเขาเนี่ยก็เล่นฟุตบอลกับเด็กพวกนั้นและเมสซี่เนี่ยก็หันมาหาผมและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าดิดิเย่คุณเห็นไหมว่าพวกเขาเนี่ยดื่มน้ำสกปรกในขณะที่เราเนี่ยเล่นบอลได้เงินหลักล้านยูโรวันต่อมาเนี่ยผมได้ยินจากผู้บริหารนะว่าเมสซี่เนี่ยบริจาคค่าตัวทั้งหมดของโฆษณาเพื่อขุดบ่อน้ำสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนและสิ่งจำเป็นอื่นๆสิ่งที่ดีที่สุดคือเขายืนยันว่าไม่ต้องเอาชื่อเขาไปเกี่ยวข้องกับการบริจาคก็ได้หกเดือนต่อมาเนี่ยเมสซี่เนี่ยส่งหมอนักบัญชีและวิศวกรไปหมู่บ้านเดิมเพื่อแน่ใจว่าชาวบ้านเนี่ยจะได้รับเงินจริงๆและโครงการที่เขาต้องการเนี่ยถูกสร้างขึ้นจริงผมถามเมสซี่ว่าทำไมคุณต้องเก็บเป็นความลับด้วยและคำตอบของเมสซี่เนี่ยผมจำไม่มีวันลืมเมสซี่พูดว่าเพราะแอฟริกาไม่ต้องการโฆษณาแต่ต้องการความช่วยเหลือและการกระทำนี้ไม่จำเป็นต้องมีการรับรองใดๆว่าผมเป็นคนทำ